ช่องสิริออนสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะช่องสิริออนจะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำกิ๊บติดผมหรือว่ายางรัดผมสามารถทำได้ทั้งสองแบบเลยนะคะทำเป็นกิ๊บติดผมก็ได้ทำเป็นยางรัดผมก็ได้โดยลักษณะของตัวโบนะคะจะมีสองเส้นประกบกันเราจะใช้สีเดียวกันก็ได้นะคะเป็นโบสีเดียวกันก็ได้หรือว่าเราจะใช้คนละสีก็ได้ ถ้าคนละสีก็จะเห็นความแตกต่างชัดเจนในการที่ตัวโบประกบกันนะคะเป็นแบบนี้ค่ะ คราวนี้เรามาดูอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมกันเลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะคะก็จะมีริบบิ้นนะคะขนาดของริบบิ้นก็จะมีความกว้างประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ส่วนเรื่องของสีนั้นแล้วแต่ที่เราจะถูกใจเลยค่ะเราอยากได้สีแบบไหนก็สามารถทำได้เลยนะคะ ได้แล้วก็ไฟแช็กสำหรับลนปลายของริบบิ้นนะคะปืนกาวค่ะแล้วก็ยางรัดผมนะคะหรือว่าเราจะทำเป็นตัวกิ๊บก็ได้นะคะอุปกรณ์มีเพียงแค่นี้ค่ะคราวนี้เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะไปเลยค่ะ วิธีการทำนะคะเราจะเริ่มจากการตัดริบบิ้นนะคะขนาดความยาวหนึ่งร้อยเซนติเมตรทั้งสองเส้นนะคะ นำด้านถูกมาประกบกันค่ะ เสร็จแล้วให้เราพับนะคะพับเบาๆค่ะ กะขนาดนะคะความยาวของหางตัวหางโบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณสักสิบนิ้วนะคะ เสร็จแล้วให้เรา พับแบบนี้ค่ะ พับเข้าหากันแบบนี้นะคะ โดยเราจะดึงปลายให้เฉียงขึ้นนิดนึงนะคะ ถ้าปกติเราจะเป็นแบบนี้จะเท่ากันใช่ไหมคะแต่เราจะดึงปลายให้เฉียงขึ้นนิดนึงค่ะให้เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วให้เราดันตัวริบบิ้นขึ้นอีกเอ่ออีกครั้งหนึ่งนะคะดันไปด้านหลังค่ะแล้วเราก็จะพลิกตัวริบบิ้นนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะตัวโบนิดนึงอย่างนี้นะคะ อันนี้ดันครั้งที่หนึ่งดันครั้งที่สองต่อไปเราจะดันครั้งที่สามค่ะดันไปด้านหลังนะคะแล้วเราก็จับ แล้วก็พลิกกลับเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะดันครั้งที่สี่นะคะ แล้วก็จะพลิกกลับมา ก็จับไว้ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็จัด ให้มันสวยงามดูลายของตัวริบบิ้นนะคะอันนี้พอดีเป็นลายชาแนลใช่ไหมคะเราก็จะจัดให้มันสวยงามอย่างนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะให้เรานำด้ายค่ะมาพันนะคะ ให้เราพันระหว่างกลางนะคะพันหลายๆรอบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะเสร็จแล้วให้เราจับ จับไว้แบบนี้นะคะ จับไว้ แล้วเราก็ค่อยๆรูดได้ค่ะ แบบนี้นะคะ ตอนเรารูดได้เราก็จะจัดทรงของตัวริบบิ้นไปด้วยนะคะ ให้มีความสวยงามนะคะ แบบนี้ค่ะ เมื่อได้ขนาดพอดีแล้วใช่ไหมคะ รูปทรงสวยงามถูกใจเราแล้วใช่ไหมคะ เราก็ผูกเลยค่ะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะนำตัว ยางมาติดนะคะ โดยเราติดกาวที่ด้านหลังนะคะ เราก็ติดนี้ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราจะนำริบบิ้นนะคะ สีดำขนาดเล็กมาปิดชิ้นงานอีกทีนึงนะคะ นี่ค่ะ ปิดตรงรอยด้ายที่เรา มัดเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะตัดปลายนะคะของตัวริบบิ้นค่ะ ตัดเฉียงนะคะ ตัดเฉียงออกค่ะ นี่นะคะ ตัดทั้งสองด้านเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไฟแช็กมาลนปลายของริบบิ้นนะคะ เพื่อไม่ให้ริบบิ้นลุ่ยนะคะ นี่ค่ะ เพียงแค่นี้คุณก็จะได้โบที่หางยาวนะคะ น่ารักแล้วก็น่าใช้ด้วย เป็นยังไงคะ ง่ายไหมคะ ลองทำดูนะคะ คุณทำได้ค่ะ ง่ายนิดเดียวค่ะ ไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ